อุ้ยขอบคุณทุกคนนะคะ อ๋อมาทุกคน อันนี้ก็ร้องไห้เหมือนกันเพราะว่า คุยกับบอส ตลอดเวลาเราเดินทางเวลาเสร็จงานเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ จะมีการ มา พูดคุยกันสรุปกันบนรถ ในระหว่างกลับจากงานนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีประเด็นที่แบบ ทำให้บอสทัชแบบจี๊ดในใจแกเฉยๆค่ะ มันเป็นประมาณสะสม เป็นประมาณว่า สะสมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไม เราอะ ต้องเป็นฝ่ายป้อนอย่างเดียวหรอ ทำไมเขาเหล่านั้นไม่เป็นฝ่ายที่จะแบบ แอคทีฟร่วมด้วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็เลยนั่งแม่แซมก็เลยนั่งย้อนกลับไปมอง ใช่มันก็เป็นจริงเท่าเหมือนที่บอสบอก ต่างๆนานาเรื่องต่างๆไม่ใช่ไม่ใช่เด็กไม่โอเคนะต่างๆก็โอเคแต่ว่า มันก็จะมีบางอย่างที่ที่เขาอาจจะไม่รู้ และเขาก็เลยมองข้าม ก็เลยนี่แหละค่ะ น่าจะเป็นประมาณนี้จนบอสแบบจนบอสท้อบอสว่าแม่คอยท้อ หรือปีหน้าเฮาสิบ่เฮ็ดดี บอสพูดคำนี้สวัสดีค่ะพี่ติตี ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรบอส บางสิ่งเด็กอ่ะมันอาจจะแบบไม่รู้ อาจจะรอให้เราป้อนอาจจะรอให้เราสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่าง สวัสดีค่ะ ทุกคน อันนี้ก็มาเมาท์มอยกันก่อน ก่อนเดินทาง อยู่ข้างล่างค่ะเดี๋ยวรอบอสลงมานะคะ เมื่อวานเสียหายน้ำบอสทุกคน ใช่บวกกับความเหนื่อยหลายๆอย่าง คือ แกบอกว่า โตเกียวมิวสิกอ่ะเป็น safe zone ของแก เป็นความสุขของแก จริงๆจริงๆบอสอะทำอย่างอื่นได้ได้เยอะกว่าด้วยถ้ามองในแง่ธุรกิจ ไลฟ์สดขายของหรือแม้กระทั่งทำอย่างอื่น แกได้เยอะกว่าตรงนี้แต่ที่ที่แกทำตรงนี้เพราะมันคือความสุขของแก มันคือ safe zone ของแก ทำให้ลูกๆมีงาน ทำให้บุคลากรมีงาน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ปิดพัดลม อึ๊บ อ่า ทำให้ลูกๆมีงาน ทำให้บุคลากรมีงาน แต่ในเมื่อถ้า safe zone นี้ มันทำให้บอสเครียด บอสก็เลยต้องมานั่งคิดทบทวน บอสก็เลยมาคิดทบทวนว่า อ้าว แบกอะแบกได้ แต่ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน ใช่แล้ว ทำวงเพราะหัวใจ พี่ดารณีขอบคุณนะ แกก็เลยเป็นเป็นนอยและท้อ เลยตัดพ้อออกมาเมื่อวาน ทุกคนก็เงียบเพราะว่าเราคุยกันแล้วก็เห็นใจบอส เพราะเราอยู่กับบอสอะเรารักบอสไง ตาเจ้มาทักทายเร็ว
อันทำไม
บอสก็เลยได้พูดแบบ ออกมา
ไม่กินอะไร
กิน เธอต้องกินช่วยกันนี่
ไม่เอา แต่อ้วกไง
low fat ศูนย์แฟตศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ ทุกคนต้องช่วยกันขับเคลื่อน เหมือนแม่แซมบอก ว่ารถคันนี้ มันจะวิ่งไปไม่ได้ ถ้าเครื่องจักร หรืออะไรไม่ดี ศิลปินแดนเซอร์นักดนตรีบุคลากรทุกคนก็เปรียบเสมือนอะไหล่รถคันนี้ อืม นั่นแหละทุกคนก็เลย เมื่อวานบอกก็เลยบอกออกมา แต่ในความคิดของแม่แซมมันเป็นสิ่งที่โอเคนะ อย่างน้อยให้เขาได้รู้ ว่าเฮ้ยฉันต้อง active ตัวเองนะ ฉันต้องตั้งใจมากกว่านี้นะ ผู้บริหารของฉันทำเพื่อฉันมากมายขนาดนี้ ใช่แล้วพี่ดารณี รถคันนี้ถ้าเกิดไม่มีคนขับก็จบ ถ้าคนขับขับไปในทางที่ไม่โอเคก็จบ แต่ที่ผ่านมาคนขับสู้มาก เจอหลุมเจอขวากหนามเจออะไรเงี้ยคนขับก็พาเรา บุกตลอด ใช่ค่ะคนขับอึดมากจริงๆบอสอึดมากๆ ก็ พยายามบอกเด็กๆอยู่ค่ะว่า ให้มองบอสไว้ พวกเธอว่าพวกเธอเหนื่อยสิบบอสเหนื่อยร้อย ถ้าเกิดบอสอยากเป็นแบบพวกเธอบอสอยากนั่งพัก บอสอยากพักบ้างอยากพักผ่อนบ้าง แล้วพวกเธอจะมีงานทำหรือเปล่าอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่แม่ ได้บอกและได้เตือนเด็กๆอยู่เรื่อยๆนะคะ บีบีมีงานอยู่นะเดี๋ยวต้องรอเช็คคิวตรงกันไหมยังไงแบบไหน เบสทักมาเลยเมื่อวาน วันก่อนสิ ที่แกรู้สึกหน่อย แล้วเบสเบสก็เห็น story หรือเห็น รูปโปในในไลน์อะไรอย่างนี้แหละแล้วน้องเบสก็ทักมาคนแรกเลย เธอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย พี่จอยสวัสดีค่ะ ใช่ ในวันที่ไม่มีเจ้าภาพจ้าง บอสเป็นวันพักผ่อนก็ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องรายได้บอสมีรายได้เข้าบอส นั่งไลฟ์สด ผลิตภัณฑ์ก็ได้ไม่ต้องแบบว่า อ้าวเราไปปิดวงที่นั่นที่นี่นะปิดวงแต่ละที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ บอสก็เลยพอไปถึงปุ๊บนอกจากงานตัวเองไปถึงเวทีปุ๊บบอสไลฟ์ขายตั๋วเลย อร่อยค่ะ ใช่แล้ว เพราะว่าโตเกียวมิวสิกเป็น safe zone ของแกเป็นความสุขของแก แต่ถ้าตราบใดแล้ว ตรงนี้ความสุขของเรามันกลายเป็นความเครียด เราจะเรียกว่า safe zone ได้ไหม มันก็ไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละ แต่ตอนนี้แกเริ่มดีขึ้นแล้ว แกก็โอเคขึ้นแล้ว ใช่ค่ะ สปิริตการเป็นผู้นำสูงมาก เราอยู่ข้างๆทุกวัน สัมผัสได้ ว่าแกรักวงขนาดไหน มันเป็นความสุขของแก มันเป็นไอติม ทุกคนถามว่าแม่แซมกินอะไร แม่แซมกินไอติมนม low fat อะ เป็นไอติมที่ทำจากนม low fat แล้วก็เอาคอนเฟกมาใส่ ใช่ค่ะ บอสแบบรักเด็ก อยากให้เด็กๆมีตังค์อยากให้เด็กๆมีงาน ก็แบบ ขนาดดุเด็กๆแกยังไม่ดุเลย แกแบบแกรักเด็กอะ แกเพียงแค่บอก เฉยๆว่าอะไรยังไงแบบไหน แม่แซมก็เลยว่าไม่เป็นไรบอส เดี๋ยวแม่แซมพูดกับน้องๆพูดกับลูกๆเอง ใช่แล้วพี่ดารณีเมื่อคืนแก แกสุดจริงแกเลยพูดออกมาเลย แต่แม่แซมบอกว่าเป็นเป็นสิ่งสิ่งที่โอเคนะ เด็กๆจะได้เห็น เด็กๆก็จะได้รู้ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อุ้ม ช่วงนี้ช่วยให้กำลังใจแกเยอะๆกันทุกคน แต่แกก็สู้แหละ แต่ว่าเราไปต่อได้แม่ สู้อะไรอย่างเงี้ย เออถูกต้องค่ะ น้องเบสให้กำลังใจเลยทักมาคนแรกเลย ใช่แล้วบอสเตือนสติลูกๆทุกคน ใช่แล้วที่แกพูดออกมาก็พูดให้ลูกๆคิดตามก็ถือว่าโอเคนะในความคิดแม่แซม อุ้ย เอา ฟินแห้งมาแล้ว ผู้ใดทำหายาดมฟินแห้ง